ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกคนนะจ๊ะ FC ช่องสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยเด้อจ้า และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP เจาะเน้นเป็นพิเศษนะคะ ก็อยู่ในราคาเข้าห้องตลอดชีพคือ 599 บาทนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP กันก่อนเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ตัว ร่ารอบโลกก็มาเรียนคอร์สแอดบีได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยนะ เราจะให้ทุกคนจับวิน อ่ะ จับวิน 4 ชุดนะ ตัวนี้นะ เลข 4 ตัวนี้คือชุดเล็กนะ ชุดเล็กให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลย ตัวนี้นะจะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง แต่ถ้าใคร อยากจับชุดวินใหญ่เพิ่มมาอีกนะคะ คือ 0 กับ 8นะจ๊ะเราจะได้ชุดวินใหญ่ นะถ้าอยากเสี่ยงเสียวหน่อยก็ชุดวินเล็กไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วถ้ารูดจะให้รูด 5 เด้อค่ะ วิ่ง 2 นะ ตัวเน้นให้เป็น 53 58 28 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะทุกคนนะ โอเคผ่านไปนะคะ คือลาวสตาร์ VIP นะ ต่อมาก็จะเป็นดาวโจนส์สตาร์นะ ชุดวินเล็ก นะ ตามนี้เลยชุดวินเล็ก แต่ถ้าอยากได้ชุดวินใหญ่เพิ่มมาอีกก็เพิ่มตัวนี้เลยนะ 2 ตัวนี้นะ จะเป็นชุดวินใหญ่เลข 6 ตัวนะ แล้วก็ รูด 3 นะ รูด 3 วิ่ง 6 นะ ชุดเจาะเน้นพิเศษ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ หรือ จะเล่นหมดชุดที่แอดบีเจาะไว้ให้ก็ได้นะคะ เลข 3 ตัวก็ตามนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 30 นะ ชุดวินเล็ก ตัวนี้ นะ ชุดวินใหญ่ก็เพิ่มมาอีก 17 คือตัวนี้นะ ชุดวินใหญ่ก็เท่ากับว่าเราต้องวิน 6 ตัวนี้จะเป็น ชุดวินใหญ่นะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น เน้นรูดนะคะ เจาะเน้นให้เป็นพิเศษคือตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ พิเศษเด้อ ต่อมา ดาวโจนส์ปกตินะคะทำเหมือนเดิมนะคะชุดวินใหญ่ นะ คนเราต้องมีการพัฒนาไปหน้าตัวเองเทคนิคในการเล่นก็ต้องพัดแพลงพลิกแพลงเล่นไปตามลมเลยนะคะพลิกแพลงบ้างอะไรบ้างไม่ใช่เขาให้มาก็จัดตามนั้นเราต้องมีการเทคนิคว่า จับยังไงให้เราได้เล่น แบบน้อยตัวลงจับยังไงให้เราถูกมากขึ้นนะคะ หรือเราจะไปดูอาจารย์ท่านอื่นชนกับตัวไหนของแอดบีก็จับอัดไปเลยแต่ดาวโจนส์บอกได้เลยว่าอัดให้แน่นๆนะคะ เข้าแน่นอน 100% เลยนะคะและถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP ก็ทักมาได้เลยนะที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะ เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราอยากได้ชุดวินใหญ่ก็เพิ่ม86ไปอีกนะคะตัวนี้ แต่ถ้าอยากได้ชุดวินเล็ก4ตัวก็ตามนี้เลยชุดวินเล็กนะคะ สายรูดให้รูด2นะคะ เจาะเน้นให้เป็นตามนี้นะคะแล้วก็ตามนี้ นะอันนี้ ถ้าใครถูกก็เฮงเฮงรวยๆปังๆก่อนรับวันตรุษจีนนะคะ มาเถอะเรามาเจอกันในห้อง VIP เถอะนะคะจะได้ไม่ต้องวิ่งตามเลขกันอะไรกันเนาะ ได้แน่ๆเข้ามาวันเดียวคุณได้ทุนคืนแน่ๆจากการเข้าห้อง VIP เด้อสวัสดี